เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ เมื่อความเจริญของไทยและเขมรต่างกันมาก เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีกหน่อยความเจริญจะห่างกันไปเรื่อยๆ เหมือนฟ้ากับนรก สุดท้ายยังไงไทยก็ต้องสร้างกำแพงสูงหนากั้นพรมแดน ระหว่างไทยกับกัมพูชา มีบางประเทศทำกันแล้ว ป้องกันปัญหาได้สารพัด ไม่ว่าจะเป็นการค้ามนุษย์ ลักลอบ หลบหนีเข้าเมือง ยาเสพติด ขับรถโดยสารเข้ามารับส่งคนในไทย ลักลอบมาตัดไม้ ล่าสัตว์ และอื่นๆ จะทุเลาเบาบางลง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันที คนไหนจะเข้ามาในไทยให้ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองถาวร จะดีก็ให้ทำวีซ่าด้วย ทุกวันนี้ปัญหาจากประเทศเพื่อนบ้านมันเยอะแยะมากแล้ว สมควรเข้มงวดเอาจริงเอาจังได้แล้ว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่า สมควรรีบสร้างที่ติดกับเขมรก่อนเลย รอช้าต่อไปน่ะได้ชวนกันลักลอบเข้าเมืองมาตั้งแก๊งขอทานเต็มเมืองแน่ๆ งูเห่าเลี้ยงไม่เชื่อง ชอบแว้งกัดตลอดเวลาอย่าเลี้ยง ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าปิดด่านพรมแดนภาคพื้นดินแบบถาวรก่อนเลย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเห็นด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าสนับสนุนแนวคิดแบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เริ่มกั้นเขมรก่อนที่แรกเลย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่านักการเมืองมันไม่ทำหรอก ช่องทางธรรมชาติหนีคดีของพวกมันก็จะหายไปด้วยสิ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าสนับสนุนนโยบายนี้ อย่าให้ไอ้เขมรสร้างปัญหาและประเทศใกล้เคียง ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าพูดยาก ขนาดมาเลเซีย สิงคโปร์ยังฟรีวีซ่าให้เขมรอยู่เลย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่านี่ถ้ารัฐระดมทุนเพื่อการนี้โดยเฉพาะ เราพร้อมช่วยสมทบทุนเลยนะ แต่เห็นทหารทำรั้วเลเซอร์อยู่ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าผมเห็นด้วยและควรจะโยกงบทำกำแพงฝั่งพม่า เอาไปทำรั้วฝั่งเขมรให้สูงขึ้นอีกเท่าตัว ผมรังเกียจเขมร ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าสมควรทำแต่รัฐบาลชุดนี้ เครือข่ายเขาสนิทสนมกับเขมร ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าทำได้เร็วๆยิ่งดี ไม่อยากให้พวกมันเข้ามาในไทยเลย มาสร้างแต่ปัญหา ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าผมว่ารัฐบาลไทยไม่ทำแน่ เดี๋ยวไม่มีที่หนีออกนอกประเทศเวลาโดนคดี ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเข้าท่านะ แต่คนใหญ่คนโตในบ้านเราน่ะที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ามนุษย์ นี่คงไม่ให้ผ่านมติการอนุมัติหรอก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ติดเขตพม่า มาเลไม่ต้องสร้าง สร้างแต่ฝั่งประเทศที่มันโง่แต่อวดเก่งก็พอ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ต้องจัดการเรื่องของวีซ่าก่อนเลยครับ ปัญหาจากการค้าขาย เนียนเป็นคนไทยยังมี ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า นี่แหละที่ข้าต้องการ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า รั้วหนาๆ เหล็กสูงๆก่อนก็ได้ ถ้ายังมีงบไม่ถึงทำกำแพง ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า โยงลวดช็อตบัวก็พอมั้งครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เดี๋ยวเหมนมีงอน เรือรบ เกียมจอดก่อกูดละ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หลักฐานที่ชี้ชัดว่าคนเขมรมีบรรพบุรุษมาจากภูมิภาคอินโดนีเซียในปัจจุบัน เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ว่า หลักฐานการตรวจพันธุกรรม การแต่งกาย การติดต่อกับอาณาจักรศรีวิชัย ช่วงศตวรรษที่ สิบสอง เริ่มมีชื่อเขมรปรากฏในจารึก ชี้ชัดว่าคนเขมรมาจากอินโดไม่ได้เป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิม ซึ่งภายในโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้แชร์โพสต์ของคุณทรัพย์ไพศาลสุขยอดมงคล โดยมีข้อความดังนี้ครับ หลักฐานที่ชี้ชัดว่าคนเขมรมีบรรพบุรุษมาจากภูมิภาคอินโดนีเซียในปัจจุบัน ในยุคที่วิทยาการทางการแพทย์ยังไม่รุ่งเรือง นักประวัติศาสตร์นักวิชาการได้คาดการณ์กันไปต่างๆนานาว่า เดิมทีคนเขมรมาจากที่ใด และคาดการณ์ว่าคนเขมรอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้มานาน และเป็นญาติกับชาวมอญ เนื่องจากใช้ภาษาตระกูลออสโตเอเชียติกเหมือนกัน และเชื่อว่าเผ่าพันธุ์เขมรมีสายเลือดใกล้เคียงกับคนเผ่าพันธุ์อื่นๆในอุษาคเนย์ เนื่องจากคนเขมรเป็นคนท้องถิ่นเดิมและเก่าแก่ที่สุด เนื่องจากเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรฟูนัน ซึ่งร่วมสมัยกับอาณาจักรทวารวดีของชาวมอญ แต่เมื่อมีการตรวจ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณอุษาคเนย์ พบว่าตรงกันข้ามกับที่นักวิชาการคาดการไว้ คนเขมรมี ดี เอ็น เอ แตกต่างจากคนไทย คนลาว คนพม่า และเวียดนาม แต่กลับมี ดี เอ็น เอ เหมือนชาวเกาะชวา เป็นหลักฐานที่ชี้ชัดว่าชาวเขมรไม่ได้เป็นคนท้องถิ่น แต่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากทางใต้ และโดนขอมเอาไปเป็นทาสดังที่ปรากฏในศิลาจารึกศตวรรษที่ สิบสอง ที่เริ่มมีชื่อเขมรปรากฏอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ชาวเขมร ยังแต่งตัวเหมือนกับชาวเกาะของอินโดนีเซียอีกด้วย อีกทั้งยังมี ดี เอ็น เอ ใกล้เคียงกันอย่างยิ่ง จึงไม่สามารถปฏิเสธที่มาที่ไปของชาวเขมรได้ มีความเป็นไปได้สูงที่ชาวขอมจะเอาเขมรมาจากทางหมู่เกาะทางใต้ เพื่อมาเป็นทาส เป็นแรงงานก่อสร้างปราสาทบนแผ่นดินใหญ่ เนื่องจากที่อินโดนีเซียก็มีสถาปัตยกรรมปราสาทหินเหมือนกับในดินแดนอีสานใต้ และในกัมพูชาในปัจจุบัน เมื่อกล่าวถึงชาวชวา ก็ต้องกล่าวถึงอาณาจักรศรีวิชัย ซึ่งอาณาจักรที่ตั้งอยู่ในพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ตรงกับช่วงศิลาจารึก เค เอ หกสิบสี่ ซึ่งเป็นศิลาจารึกสมัยก่อนเมืองพระนครวัด อายุราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบสอง กล่าวถึงทาสชาวเขมรโบราณไว้ว่า หนึ่งสาม กุลมะกะเมน โคโต สองศูนย์สองศูนย์ เจ็ด เทรสิสอง คำว่ากุลมะ ในภาษาขอมโบราณสมัยก่อนพระนครหมายถึงข้ารับใช้ ส่วนคำว่ากะเมน หรือกะเมอ เมื่อรวมความหมายของคำว่ากุลมะกะเมน แล้วจึงน่าจะแปลว่าข้ารับใช้ที่เป็นชาวเขมร แสดงว่าชาวกัมพูชาเรียกตัวเองว่ากะเมน หรือกะเมอ มาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสอง ก่อนที่จะพัฒนามาเป็นคำว่าเขมร หรือขเมอ ในช่วงเขมร สมัยเมืองพระนครและกลายเป็นขแม ออกเสียงว่าขแม ดังที่ปรากฏในภาษาเขมรในปัจจุบัน โดยอาณาจักรศรีวิชัยเคยเป็นอาณาจักรที่ปกครองอาณาจักรเจนละมาก่อน ชาวศรีวิชัยเรียกกัมพูชาว่านครจำปากาปุระ จารึกเขมรในไทยเช่น สด็อกก๊อกธม แผ่นที่สอง วงเล็บพศหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ในจังหวัดสระแก้ว ได้เขียนการสืบตระกูล พราหมณ์ที่รับใช้กษัตริย์กัมพูชาถึง สิบสอง รัชกาล ในสมัยพระนครตั้งแต่พศหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นจารึกในสมัยใด ไม่ปรากฏ แต่กล่าวลำดับกษัตริย์กัมพูชาตั้งแต่พระเจ้าชยวรมันที่สอง จนถึงพระเจ้าอาทิตตอุทัยวรมันเป็นเวลา หนึ่งร้อยสามสิบ ปี จารึกนี้กล่าวว่าพระเจ้าชยวรมันที่สอง วงเล็บพศหนึ่งสามสี่ห้า ถึง หนึ่งสามเก้าสาม เสด็จมาจากเกาะชวาในปีพศหนึ่งสามสี่หก ได้อัญเชิญพราหมณ์หิรันธามะ หรือศิวไกรวัน มาจากป่าเพื่อประกอบพิธีกรรมพราหมณ์ใหญ่ เพื่อไม่ให้อาณาจักรต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของพวกชวกะหรือศรีวิชัยอีกต่อไป ซึ่งเป็นการยืนยันว่ากัมพูชาเคยถูกศรีวิชัยยึดครอง และพระเจ้าชยวรมันที่สอง ผู้ก่อตั้งอาณาจักรพระนครนั้นเคยตกเป็นเชลยศึกของสมาพันธ์รัฐศรีวิชัย และอาศัยอยู่ที่มัทรัมในเกาะชวาหลายปี จนเรียนรู้ลัทธิเทวราชา จากราชวงศ์สัญชัยที่เป็นฮินดูที่นั่น แสดงให้เห็นว่าอาณาจักรศรีวิชัยและอาณาจักรเจนละได้มีการติดต่อไปมาหาสู่กัน และคาดว่าอาณาจักรเจนละได้นำชาวเขมรมาจากทางใต้ เพื่อมาก่อสร้างปราสาทหิน นำมาเป็นทาส เป็นคนรับใช้ตามที่ปรากฏอยู่ในจารึก เค เอ หกสิบสี่ โดยก่อนหน้านี้ในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีชาวเขมรปรากฏมาก่อนเลย อีกหลักฐานที่น่าสนใจก็คือการแต่งกายของชาวเขมรที่มีอายุมากๆตั้งแต่ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีขึ้นไป ก็มีการแต่งกายคล้ายกับคนพื้นเมืองเกาะชวาเป็นอย่างมาก ทั้งแบบไม่สวมเสื้อ โพกหัว นุ่งผ้าเตี่ยว รวมถึงชุดเสื้อคลุมแขนขายาวทั้งตัว คาดว่าถ้าชาวเขมรจะแต่งตัวเช่นนี้มาตั้งแต่ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ที่ปรากฏอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ จนเพิ่งจะมาเปลี่ยนแปลงเครื่องแต่งกายเมื่อไม่กี่สิบปีนี้เอง เมื่อมีหลักฐานทั้ง ดี เอ็น เอ การแต่งตัวประวัติศาสตร์ของอาณาจักรศรีวิชัย และอาณาจักรเจนละที่มีความร่วมกัน ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสอง ยากที่จะปฏิเสธได้ว่าคนเขมรไม่ใช่คนพื้นเมืองเดิมในแถบสุพรรณภูมิ และถูกชาวสยามแย่งชิงดินแดนไปแต่อย่างใด แต่มาจากหมู่เกาะทางใต้ นำมาเป็นทาสรับใช้อาณาจักรเจนละ ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสอง เป็นต้นมา ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือข้อมูลที่น่าสนใจ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ